<coughs> สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคน สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ทั่วโลกแล้วก็สวัสดีแอดมินนะคะ ของตี๋มายทั้งสี่ สี่ท่านนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะที่บ่ได้ไลฟ์สดนะ บางมื้อวานนี่ก็ยุ่งยุ่งดอกพี่น้อง หลายสิ่งหลายอย่างก็ทะเลาะกันนะคะ ตี๋มายก็บ่ได้อยากทะเลาะเด้พี่น้องนะคะ เขาชวนทะเลาะเองนะคะ เพราะว่าจริงๆ อ่า ตี๋น้อยน่ะสิอยู่กับตี๋มายนะคะ สองอาทิตย์ของอาทิตย์นี้นะคะ แต่เขาเอาไปนะคะ เขามาเอาไป ตี๋มายก็เลยไปนำเอาลูกนะคะ มันก็เลยกลายเป็นทะเลาะกันนะคะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ ก็ไปเว้ากันอยู่ศาลครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ เขาเฮ็ดจั่งซี้เขาก็บ่เป็นผลดีต่อเขานะคะ อ่า แม่เขาก็โทรมา อ่า หาเขาแล้วเฮ็ด เออ เหมือนกับว่า เหมือนกับประมาณว่าเก็บกวาดบ้านหรือยัง ล้างบ้านหรือยังประมาณนี้ พี่น้องเอ้ย ข้อยก็บ่อยากเว้าหลายดอก ประสบการณ์นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยข้อยเรียนรู้จากเขามาทั้งนั้นเลย เราบ่ได้โง่พี่น้อง เพียงแต่ว่ายังบ่ถึงเวลาที่จะเว้านะคะ อ่ะ ตี๋มายก็ขอโทษขออภัยนะคะ ขอให้ เอฟ ซี นะคะ เข้ามากดติดตามตี๋มายกันหลายๆนะคะ เปิดใจฟังตี๋มายสักนิดนึง คนใหม่ที่เข้ามานะคะ ว่ามันเกิดเรื่องราวอิหยังขึ้นนะคะ เฮา เฮาก็บ่ได้ว่าเฮาถูกเสมอไปนะคะ ทุกคน เฮาก็ตี๋มายก็เว้าในส่วนของตี๋มายเนาะ อ่า นะคะ เฮ็ดจั่งซี้มันบ่ยุติธรรมสำหรับเฮานะคะ อ่า เห็นว่าเฮาบ่มีพี่มีน้อง เห็นว่าเฮาบ่มีอิหยังก็บ่ใช่ว่าจะมาเอาเปรียบเฮา หรือว่ามากดขี่เฮา หรือว่าจะสั่งเฮาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็บ่แม่นเด้พี่น้องนะคะ นะคะ มื้อนี้ก็แดดดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้หนูตี๋มายก็เลิกโรงเรียนนะคะ อ่า อาทิตย์นี้ก็คือเลิก อ่า ขึ้น ขึ้นเรือก็ประมาณเที่ยงสี่สิบนะคะ ก็ไปเฮ็ดงานเสร็จหม้องหนึ่งแล้วค่ะเรียบร้อย เหลืออีกโรงเรียนนะคะ โรงเรียนไปเฮ็ดบ่ายสามนะคะ ตี๋มายสิเอาข้าวลงไปลูกชายก่อนนะคะ ลูกชายเลิกบ่ายสองครึ่งนะคะ ตี๋มายก็สิเอาข้าวเอาน้ำไปให้ลูกกินนะคะ อ่า เอาข้าวเอาน้ำไปให้ลูกกินแล้วก็ก็สิกลับไปเฮ็ดงานนะคะ เฮ็ดงานเสร็จแล้วก็สิมากลับมาอาบน้ำนะคะ อาบน้ำแล้วก็เฮ็ดการบ้านพี่น้องนะคะ ตี๋มายก็บ่แม่นว่า อ่า เขาเอิ้นหยังล่ะพี่น้อง เราต้องรักเจ้าของนะคะ รักตัวเองนะคะ ทุกคนนะคะ รักตัวเอง ความเห็นแก่ตัวของคนนี่มัน มันเกินที่จะอันนั้นพี่น้อง ตี๋มายก็ยิ้ม ยิ้มทั้งที่ตัวเองว่า บางครั้งมันบ่ไหวเลยนะพี่น้อง มันบ่ไหว มันแทบจะแบบว่า ใจนี่มัน มันพังไปเบิดแล้วอะพี่น้อง เนาะ อ่ะ อ่า คนใดที่เข้ามาใหม่ก็ขอให้เปิดใจฟังตี๋มายสักนิดนึงนะคะ มันพังเนาะพี่น้องเนาะ พังจนแบบว่า เอ้ย มันบ่ มัน มันบ่เป็นที่เหมือนกับข้อตกลงที่ตกลงกันนะคะพี่น้อง คือเขาคิดเขาจะเอาอย่างเดียว เอื้อยเขาบอก แม่เขาบอกให้เฮ็ดแบบนั้นนะคะ เขาเป็นผู้ชายพี่น้อง เขาบ่แม่นผู้หญิงนะคะ เขาสิดูแลเบิดเอามาให้ตี๋มายมานอนก็เฉพาะตี๋มายศุกร์เสาร์อาทิตย์ อ่า เดี๋ยวลูกสิมีปัญหาเรื่องการไปโรง เขาบ่ได้มีปัญหาการไปโรงเรียนพี่น้อง โรงเรียนก็บ่ได้อยู่ไกล ย่างลงไปจากเขานี่ แป๊บเดียว ยี่สิบนาทีพี่น้อง แค่นั้นนะคะ เก็บทุกรายละเอียด เก็บ เรา เราเชื่อบ่ว่าเขานี่ถิ่มลูกนี่ไว้บ้านน่ะ สามสี่ชั่วโมงเพื่อไปหาหมู่ เฮ้ย มันได้เหรอ ถามว่าเฮ้ยมันได้เหรอ แบบนี้มันไม่ได้นะคะ ลูกยังไม่ได้รู้จักความ หัวกับแปดปีพี่น้อง เออ สิบสอง สิบสามปีอะ ปล่อยได้นะคะ ปล่อยได้นะคะ ไปหาหมู่มา หมู่จะสำคัญกว่าลูกบ่พี่น้อง นั่นแหละ ตี๋มายฮะ ตี๋มายไปเฮ็ดงานมื้อวันเสาร์แม่นบ่ ตี๋มายก็ฝากเจ้าของบ้านไว้ เขาก็ออก เขาก็ลงมาเบิ่งให้พี่น้อง อ่า เขาก็ลง เขาก็บอก เออ เขาเล่นอยู่นู่นนั่นนี่ เขาก็เบิ่ง เขาก็นั่นให้ บ่แม่นว่าเราปล่อยปละละเลยลูกไว้ผู้เดียวเดะ ถ้าเกิดว่าลูกไปเล่นไฟเล่นหยัง เออ สิ่งที่เขาบ่รู้แม่นบ่พี่น้อง อ่า กันไว้ดีกว่าแก้ ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหามาแล้วเขามาแก้ทีหลังมันบ่แม่นค่ะ <sighs> จริงๆอะตี๋มายก็บ่ได้อยากมาให้หมู่เจ้า อ่า เครียดนำดอกพี่น้อง บ่ได้ดราม่าอิหยัง แต่ว่าถ้าผู้ใดเป็นตี๋มายมาเจอสถานการณ์แบบนี้ก็มันบ่ไหวอีหลี ตี๋มายเมื่อยแล้วตี๋มายก็ไห้เดะว่า เออ เห็นว่ากู เห็นว่าเราโตผู้เดียว เห็นว่าเราบ่มีผู้ใดช่วยก็เฮ็ดจั่งซี้บ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่าหน่วยงานเพิ่นก็บอกแล้ว เขาคือครอบครัวของตี๋มายเขาบอกเนาะ เออ อ่า สามีเธอน่ะ เขามีพี่มีน้องอยู่นี่ เขามีพ่อมีแม่มีครอบครัว ทุกคนช่วยเขา แต่เขาบ่ได้ช่วยเธอ แต่พวกเรานี่มาช่วยเธอนะคะ อ่า มาช่วยนะคะ เท่าที่เขาจะช่วยได้ ตี๋มายก็มื้อ มื้อ มื้อนั่นแหละ มื้อใด มื้อวันศุกร์ที่ผ่านมาน่ะ ก่อนตี๋มายสิไปเฮ็ดงานน่ะ เพิ่นก็มาเยี่ยมตี๋มายล่ะ ตี๋มายก็กอดเพิ่นก็ไห้หั้นล่ะพี่น้อง ว่าเออ มัน มันยากสำหรับฉันนะที่อยู่นี่นะคะ ผู้ใดที่เป็นตี๋มาย เจอสถานการณ์แบบนี้จะรู้เลยว่า มันยากจริงๆสำหรับคนมันเบิดใจนะ อะไรอะไรเอะอะผู้หญิงก็ผิดเบิด มันผิดตรงใดพี่น้อง ฮะ สามีไปเฮ็ดงานหม้องเดียวเที่ยเดียวเมื่อย ผู้หญิงไปเฮ็ดงานมา ต้องมาทำความสะอาดบ้าน เฮ็ดกับข้าว ซักผ้า ซักแพร เลี้ยงลูก เลี้ยงเต้า ไปส่งลูกโรงเรียน นี่เหรอคะ คือ คือเราผิด เหล้าตี๋มายก็บ่ได้กิน ตี๋มายบ่ได้เที่ยวกลางคืน สูบยากินเหล้า บ่ได้เสพยา บ่ได้หยัง บ่ได้ สงสัยเขาบ่มักคนแบบนี้พี่น้อง เขามักคนแรดๆเคียวๆ ซั่วๆบ่พี่น้อง นะคะ เสียใจนะ แล้วก็ผิดหวังสำหรับตัวผู้ชายคนนี้ มัน มันก็แบบว่ามันก็เบื่อหน่ายแล้วล่ะพี่น้องเนาะ ก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่มา อ่า เว้ามาอิหยัง อ่า ระบายให้หมู่เจ้าฟัง ข้อยก็รู้สึกดีขึ้น ก็หวังว่าหมู่เจ้าคงจะเข้าใจตี๋มายด์ แล้วก็ให้กำลังใจตี๋มายด์ อย่า บ่ อย่าว่า อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อนะคะ สิ่งใดที่มันหนักอีหลีหนัก หนักจนแบบว่ามันบ่มีที่ที่จะคุยได้นะพี่น้องนะคะ จั่งใดก็อย่าลืมติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ตี๋มายด์กับตี๋น้อยแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอให้ตี๋มายด์ผ่าน อ่า อิหยังไปได้ด้วยดีให้มันดีขึ้นนะคะ จากสิ่งที่ว่ามัน มันติดติดขัดขัดอยู่ก็ขอให้คลี่คลายกลายเป็นเรื่องดีเด้อพี่น้องเด้อ ตี๋มายด์ก็ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆเด้อพี่น้องได้ได้มีความทุกข์ ตื่นเป็นสุขทุกข์บ่มีเงินไหลกองทองไหลมานะคะ ไปไสมาไสมีแต่คนรักคนเมตตาคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะ มั่งมีมั่งคั่งมั่นคงนะคะ มีเงินมีทองมีทรัพย์สินเพิ่มพูนนะคะบ่อดบ่อยากบ่เจ็บบ่จน สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าทั่วตาเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ตี๋มายด์ก็ขอลากันไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง ก็เอาบรรยากาศแถวๆบ้านมาให้เบิ่งค่ะ มื้อนี้ก็แดดๆร่มๆนะคะพี่น้องนะคะ โอเคเนาะค่ะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ตี๋มายด์ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ